ยังคงมีเรื่องให้เด็กผีได้ว้าวุ่นกันอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดวานบิซาก้าเจ็บต้องพักยาวไปอีกหนึ่งคน ส่วนหลังจบเกมไบรตันนักเตะก็จะซัดหน้ากันเองในห้องแต่งตัว และสุดท้ายแกรี่เนวิลออกมาพูดอย่างเดือดว่าเอริกเทนฮากซื้อตัวนักเตะมาไม่มีคุณภาพ โอ้โหปวดหัว ไหนๆสถานการณ์ของแมนยูทั้งในสนามและนอกสนามมันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วตอนนี้ และถ้าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีก เด็กผีคงได้แต่บอกว่าเอาให้สุดทางไปเลยครับพี่น้อง ซึ่งก็สมพรปากทันที เพราะว่าล่าสุดมีรายงานยืนยันผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรแล้ว ว่าอารอนวานบิซาก้าแบ็คขวาตัวเก่งของแมนยูได้รับบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อหลังต้นขาหรือว่าแฮมสตริงนั่นเอง ระหว่างลงสนามเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกมที่แพ้ไบรตันคาบ้านเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โอ้โห มีแต่เรื่องจริงๆ ซึ่งทาง The Atlantic ได้รายงานเพิ่มเติมว่าแบ็คขวาวัย 25 ปีที่ไม่ได้ออกสตาร์ตตัวจริงในเกมล่าสุดนั้น ทางเอริกเทนฮากได้ให้เหตุผลว่าวานบิซาก้าป่วย จึงเป็นได้แค่ตัวสำรอง ก่อนถูกเปลี่ยนตัวลงมาในนาทีที่ 85 และอาการบาดเจ็บของวานบิซาก้าก็เกิดขึ้นในช่วงนาทีสุดท้ายของเกมพอดี โดยตอนนี้ยังต้องรอผลสแกนอาการเพิ่มเติม แต่เบื้องต้นคาดการณ์ว่าอาจจะต้องพักนานถึง 2 เดือนด้วยกัน หมดแล้วไม่มีตัวเล่นแล้วเอริกเทนฮากเนี่ย และการขาดหายไปของวานบิซาก้านั้นทำให้ตัวเลือกในตำแหน่งแบ็คขวาเหลือเพียงแค่เดียโก้ดาโลคนเดียวเท่านั้น ช่วงที่แมนยูต้องเล่น 6 นัดใน 3 รายการไปจนถึงช่วงพักเบรกทีมชาติวันที่ 9 ตุลาคมนู่นเลย แถมแบ็คซ้ายของทีมก็กำลังมีปัญหา เพราะว่าลุคชอยังไม่หายเจ็บ ขณะที่ไทเลวมาเลเซียก็เจ็บเช่นกันทำให้ตอนนี้เหลือแค่เซกิโอเรกิลอนที่ยืมตัวมาจากสเปอร์คนเดียวเท่านั้น โอ้โห ไปหมดแล้วแผงหลัง ดาโลห้ามเจ็บ เลกิลอนห้ามเจ็บ เซนเตอร์ ลิซันโดมาติเนส วิกตอร์ลินเดเลิฟก็ห้ามเจ็บ ไอ้พวกที่เจ็บอะช่วยกลับมาหน่อยได้ไหม วารานสักคนก็ได้ เมสันเมาก็ยังดี อัมราบัตเฮ้ย หายหรือยัง มาได้แล้ว จะไม่มีตัวลงเล่นแล้วเนี่ย ซึ่งหลังจากนี้เด็กผีก็คงต้องติดตามข่าวของวานบิซาก้ากันต่อไปนะ ว่าผลสแกนอาการบาดเจ็บเนี่ย เจ้าตัวจะเจ็บหนักขนาดไหน แล้วต้องพักอีกนานเท่าไหร่ ก็ขอให้มันเจ็บไม่มากแล้วกัน พักสัก 2-3 สัปดาห์ก็พอแล้ว ไม่ต้องเป็นเดือนหรอก หายไปนานมันเป็นห่วงอะแผงหลังช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีด้วย ฟอร์มหล่นไปหลายคน ถ้าไม่มีวันบิดอีกสักคนเนี่ย ชิบหายนะแผงหลังอ่ะ โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา นอนพักผ่อนเยอะๆ กินข้าวเยอะๆนะ อย่ามัวดูหนัง อย่ามัวเล่นเกม จะได้หายไวๆ เด็กผีเป็นห่วง และเรื่องวุ่นวายของเด็กผีก็ยังไม่จบลงแต่เพียงเท่านี้ ยังจะมีเรื่องให้เด็กผีได้ปวดหัวกันต่อเนื่อง เพราะว่าหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่แพ้คาบ้านให้ไบรตันไปแบบสู้ไม่ได้ทำให้แมนยูออกสตาร์ทซีซั่นใหม่ได้อย่างย่ำแย่ แพ้ไป 3 จาก 5 นัดแรกเก็บได้เพียงแค่ 6 คะแนนเท่านั้น ซึ่งหลังจบเกมบรรยากาศในห้องแต่งตัวก็ร้อนระอุขึ้นมาทันที เนื่องจากเดอะซันสื่อจอมแฉได้ออกมารายงานว่า มีนักเตะแมนยู 4 คนหวิดวางมวยกันเองเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโอ้โห ถึงขั้นจะต่อยกันแล้วเว้ยเฮ้ย โดยทางเดอะซันเปิดเผยว่าคู่แรกที่จ้องจะแดกหัวกันเองคือบรูโน่ เฟร์นันเดสกัปตันทีมกับสกอตแม็กโทมิเนกองกลางทีมชาติสกอตแลนด์ที่ยืนเถียงกันแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน ส่วนคู่ 2 ที่เกือบจะใส่เดี่ยวกันก็คือลิซันโดมาติเนสกับวิกตอร์ลินเดเลิฟคู่เซนเตอร์ของทีมที่หัวเสียใส่กันหลังทำผลงานในเกมรับได้หลุดลุ่ยทั้งคู่ โอ้โห ถูกคู่จริงๆ เอ๊ะ เหมือนจะหายไปคู่นึงว่าวะ และทางเดอะซันยังเสริมอีกว่าเอริกเทนฮากต้องเข้าไปยุติความวุ่นวายทั้งหมดด้วยตัวเอง ขณะที่ฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อในวงการลูกหนังอีกหนึ่งเจ้า ก็บอกว่าแฮร์รี่แม็กควายกองหลังทีมชาติอังกฤษเดินออกจากสนามโอลด์แทฟฟอร์ดตั้งแต่ช่วง 15 นาทีสุดท้ายก่อนเกมจะจบซะด้วยซ้ำ หลังจากเจ้าตัวนั้นไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้ อ้าว กัปตันจอมปาดเจ้าพ่อคอนเทนต์กูไปสร้างงานอีกแล้ว ไอเรื่องนักเตะทะเลาะกันเนี่ย ถ้าใครยังจำกันได้ ซอนเฮืองมินกับฮูโกยอริสของท็อตแนมฮอสเปอร์ก็เคยทะเลาะกันมาแล้ว ลากยาวตั้งแต่ในสนามไปจนถึงห้องแต่งตัวเลยนะ ทะเลาะกันแรงด้วย ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะ เด็กสเปอร์สามารถคอมเมนต์มาบอกได้ เพราะฉะนั้นอะดรีนาลีนในเกมมันหลั่ง แถมผลงานไม่ดีแบบนี้โอกาสทะเลาะกันมีสูงมาก แล้วที่พี่อ้นบอกเอาไว้ว่า เอ๊ะมันหายไปคู่นึงหรือเปล่าก็คือคู่เนี้ย ถ้าพี่อ้นเป็นฮอยลุนพี่อ้นคงเดินไปถามแรดฟอร์ดอะพี่ครับ พี่อายุเท่าไหร่เลยครับ พี่เล่นบอลมากี่ปีแล้วครับ พี่ประสบความสำเร็จมาเยอะกว่าผมตั้งหลายปีแล้วนะ มึงยังไม่รู้อีกเลยครับว่าปีกอะเขาต้องสร้างสรรค์เกม มึงจะเลี้ยงอย่างเดียวไม่ได้ มึงต้องจ่ายด้วย เข้าไปงัดหน้ามาสักทีดิฮอยลุน โอ้โหชายเดี่ยวจริงๆ และจากข่าวนักเตะงัดกันเองในห้องแต่งตัวก็ทำให้บรรยากาศภายในทีมยิ่งอึมครึมมากกว่าเดิมเข้าไปอีก ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องปวดหัวทั้งประเด็นของจาดอนซานโชที่มีปัญหากับเอริกเทนฮากจนถูก drop ออกจากทีม เช่นเดียวกับทางแอนโทนีที่ต้องพักงานหลังถูกกล่าวหาจากแฟนเก่าว่าไปทำร้ายร่างกายเขา ซึ่งจากสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นทำให้เอริกเทนฮากต้องเจอกับวิกฤตในแนวรุกอย่างหนัก โอ้โห ใช้เด็กมั่งก็ได้บอสเอ้ย จนล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวคนดังก็ออกมาเปิดเผยว่าแมนยูกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการมองหาตัวริมเส้นฝั่งขวาคนใหม่เข้ามาร่วมทีมในตลาดนักเตะเดือนมกราคมปีหน้า โดยโรมาโนบอกว่าตอนนี้เอริกเทนฮากต้องการเวลาและกำลังรอนักเตะบางคนกลับมาจากอาการบาดเจ็บ เพราะมีนักเตะสำคัญสำคัญหลายคนที่ไม่พร้อมลงเล่นด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันไป ผมคิดว่าเราต้องใจเย็นๆ ปล่อยให้เทนฮากได้ทำงาน เพราะเขาเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยม และไม่มีความตื่นตระหนกอะไรเลย ไม่มีจริงๆ เกมก็ไม่แก้ด้วย บอสตั้งสติก่อน มีการเสนอผู้เล่นบางคนให้แมนยูพิจารณา แต่ความเข้าใจของผมในตอนนี้ก็คือแมนยูยังคงยึดมั่นกับนักเตะชุดปัจจุบันรวมถึงนักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์อย่างฟากุโดเปเยสที่และกำลังเจรจาสัญญาใหม่กันอยู่ หลังจากนั้นพวกเขาอาจจะพิจารณาปีกคนใหม่ในเดือนมกราคม ถ้าหากสถานการณ์ของแอนโทนีและซานโชยังเป็นแบบนี้อยู่ต้องมารอดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ2คนนี้ แต่แมนยูก็พร้อมที่จะทำอะไรบางอย่างในตลาดหน้าหนาว ใช้เด็กมันบ้าง อยากต่อสัญญากับมันอะซื้อใจมันหน่อยให้มันลงเล่น และทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็อัปเดตว่าเอริกเทนฮากยังคงมุ่งมั่นกับโปรเจกต์ของเขาแบบ 100% ซึ่งทางสโมสรเชื่อว่าเขาแค่โชคไม่ดีที่นักเตะตัวหลักยังไม่พร้อม และทางสโมสรยังคงสนับสนุนกระบวนการการสร้างทีมของเขาอย่างเต็มที่ เอาบอสตั้งสติก่อนนะปัญหาอะไรที่มันแก้ไขได้รีบแก้ให้ดีที่สุดเลย แล้วนักเตะคนไหนฟอร์มไม่ดีจับมานั่งมันก็ได้นักเตะเยาวชนเนี่ยอยากเล่นกันจะตายห่าอยู่แล้วเอามาลงสนามไปเลยไม่ต้องกลัวเด็กผีพร้อม support นะบอกเลยว่าเดือดไม่แพ้นักเตะที่จะซัดกันเองในห้องแต่งตัวสำหรับตำนานแบ็คขวาของแมนยูอย่างแกรี่เนวิลที่ออกมาพูดแบบตรงไปตรงมาว่าตัวเขาเองไม่ได้สงสัยเรื่องความพยายามของนักเตะและเชื่อว่าทุกคนเล่นกันอย่างเต็มที่แล้วแต่สาเหตุที่แมนยูโชว์ฟอร์มไม่ออกเป็นเพราะเอริกเทนฮากไม่ได้เซ็นสัญญากับนักเตะระดับท็อปอย่างดีแคนไรท์หรือว่าแฮร์รี่เคนที่สามารถยกระดับทีมได้เนื่องจากเอริกเทนฮากเลือกซื้อนักเตะอย่างลาสมุทฮอยลุน อังเดโอนาน่า เมสันเมาส์และโซฟิยานอัมราบัตมาเสริมทีมด้วยเงิน 183 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นการเสริมทัพที่ดีไม่พอโดยแกรี่เนวิลบอกเอาไว้ว่าผมรู้สึกว่าแมนยูทำธุรกิจได้ดีในตลาดซื้อขายแต่ผมเป็นกังวลถึงนักเตะที่พวกเขาดึงเข้ามาว่าจะไม่สามารถพัฒนาทีมจากซีซั่นก่อนได้ผมไม่เคยคิดเลยแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวว่าพวกเขาจะท้าทายแมนซิตี้หรืออาร์เซนอลได้จากนักเตะที่พวกเขาดึงเข้ามาพวกเขาจำเป็นต้องเซ็นสัญญากับนักเตะอย่างแฮร์รี่เคนหรือว่าดีแคนไรท์แต่พวกเขาไม่มีเงินซื้อนักเตะแบบนั้นแฟนบอลแมนยูต้องการเปลี่ยนเจ้าของพวกเขาต้องการให้นักเตะทุ่มเทผมไม่คิดว่านักเตะไม่ทุ่มเทนะผมแค่สงสัยว่าพวกเขาดีพอจริงหรือเปล่าซึ่งนี่คือความกังวลของผม ชัดเจนตรงไปตรงมาพวกเขาส่วนใหญ่เป็นนักเตะของเทนฮากมันเป็นทีมที่เขาต้องการมูรินโญ่ดึงนักเตะที่เขาต้องการเข้ามาอย่างลูกากูและป็อกบาขณะที่ฟันเกาต้องการนักเตะเทคนิคสูงและเซนเตอร์ที่ถนัดซ้ายซึ่งพวกเขาก็คว้านักเตะที่เขาต้องการเข้ามาจนได้และเป็นอีกครั้งที่แมนยูปล่อยให้ผู้จัดการทีมมีอิทธิพลต่อการเซ็นสัญญาและมันไม่ได้ทำให้สโมสรแข็งแกร่งขึ้นในระดับท็อปการใช้เงินจำนวนมากของแมนยูน่าจะทำให้พวกเขามีขุมกำลังที่ดีกว่านี้พวกเขาเซ็นสัญญากับโอนาน่าฮอยลุนและเมาส์มันทำให้พวกเขาดีขึ้นจริงหรือเปล่าฮอยลุนดูมีอนาคตแต่ผมเห็นใจเขานะที่ต้องเข้ามาแบกทีมในตอนนี้ ก็นะ แบกทีมไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะฮอยลุน ส่วนคนอื่น ฟอร์มหลังจากนี้จะดีหรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นกันต่อไป แต่ถ้าให้ผู้บริหารมามีส่วนในการซื้อนักเตะ มันก็จะเหมือนแต่ก่อนเพราะวะ ได้ตัวมั่วซั่วตัวที่ผู้จัดการทีมไม่อยากได้อะนอกจากนี้แกรี่เนวิลยังเชื่อว่าเอริกเทนฮากกำลังประสบปัญหาบางอย่างในห้องแต่งตัวของทีม โดยเนวิลได้วิเคราะห์ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่า เรื่องเดียวที่ผมอยากจะพูดคือซานโชนั้นเป็นที่ชื่นชอบขนาดไหนในห้องแต่งตัว แม็กควายนั้นเป็นที่ชื่นชอบขนาดไหนในห้องแต่งตัว เขามีปัญหาบางอย่างในทีม ซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้จากภายนอกจนความไม่สบายใจและความไม่แน่นอนเกิดขึ้นภายในทีมแล้ว วุ่นวายไปหมดตอนนี้เคลียร์กันให้ได้สักทีเถอะ คุณมีนักเตะที่อาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงในห้องแต่งตัวของทีมชุดใหญ่ คุณมีแฮร์รี่แม็กควายที่เป็นกัปตันทีมของนักเตะเหล่านี้มา 12 เดือนที่แล้ว ซึ่งตอนนี้เขากลายเป็นตัวประหลาดของทีม และเป็นเซนเตอร์อันดับท้ายๆของทีมอีกด้วย เขามีสถานการณ์บางอย่างในทีม ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะสร้างผลกระทบมากมายขนาดไหน แต่ในเรื่องของงานในสนาม ผมไม่คิดว่าเทนฮากจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เอาทั้งในทั้งนอกสนามเลยเว้ยเอริกเทนฮากวุ่นวายมารุมมาตุ้ม สุมกองไฟพร้อมที่จะลุกโชน แล้วก็ระเบิดออกมาเป็นโกโก้คัน เอายังไงดีเอริกเทนฮากจะผ่านสถานการณ์นี้ไปได้อย่างไรอ้าวเด็กผีคิดเห็นยังไง คอมเมนต์กันหน่อยสิ ตอนนี้เด็กผีก็ได้แต่นั่งสวดมนต์แล้วก็ภาวนากันไปก่อนเนาะว่านักเตะทุกคนที่เอริกเทนฮากซื้อเข้ามาเนี่ยมันจะหายเจ็บแล้วก็กลับมาฟอร์มดีสักที ปรับตัวกันได้สักที ไม่งั้นแมนยูผลงานในสนามมันจะเละเทะไปกว่านี้นะ แล้วคนที่จะไปก่อนเพื่อนเลยก็เอริกเทนฮากนี่แหละ เอาลุ้นกันต่อไปเด็กผีว่าจะเป็นยังไงหลังจากนี้ทั้งฮอยลุนเมสันเมาส์อัมราบัตแล้วก็โอนาน่าเอาใจช่วยกันเนาะ แม่ต้องบอกเลยว่าเด็กผีช่วงนี้นี่มีแต่เรื่องปวดหัวทุกวันจริงๆกับทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรื่องนั้นก็ยังไม่เคลียร์เรื่องนี้ก็ยังไม่จบมีเรื่องใหม่ให้ปวดหัวกันอีกแล้วครับท่านโอ้โหวุ่นวายกันไปหมดลุ้นกันอย่างเดียวว่าหลังจากนี้ปัญหาทุกปัญหามันจะได้รับการแก้ไขสักทีเนาะดูจบแล้วฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นด้วยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะจ๊ะแต่อย่าแรง ปวดหัวใจหาย